มนุษย์เราหลายๆคนนะคะ ที่รู้สึกว่าตัวเองวิ่งวนวุ่นวายมาตลอดชีวิต หาความสุขยังไง หาความสงบใจยังไง ก็หาไม่เจอสักที ไม่ว่าจะเติมปัจจัยภายนอกเข้ามามากมายแค่ไหน แต่ความรู้สึกภายใน ก็ยังกลวงโบก็ยังรู้สึกว่าทำไมมันไม่มีความสุขจริงๆสักที เราส่วนใหญ่ถูกเลี้ยงดูหรือว่าเติบโตมาในครอบครัวที่บางทีก็ถูกส่งต่อความเชื่อหรือว่าความคิดที่มันไม่ได้สร้างประโยชน์กับชีวิตของเรา แต่อ้อยไม่ได้บอกว่าสิ่งที่พ่อแม่สอน สิ่งที่ครอบครัวเราสอน สิ่งที่ครูบาอาจารย์สอน มันไม่ใช่สิ่งที่ดีนะ มันคือสิ่งที่ดีที่สุดที่เขาจะให้เราได้ณขณะนั้นแล้ว แต่คนที่จะรู้ความต้องการของคุณ คนที่จะรู้ว่าคุณเกิดมาในโลกนี้เพื่ออะไร ดีที่สุด นั่นก็คือตัวเราเอง แล้วอ้อยจะบอกคุณไว้ตรงนี้เลยว่า ในตัวมนุษย์ทุกคนมีครูผู้ยิ่งใหญ่สถิตอยู่ ทุกคนไม่มีข้อยกเว้น ไม่ว่าจะเกิดมายากดีมีจนต่ำต้อยด้อยค่าหรือว่าสูงเสียดฟ้าแค่ไหน ทุกคนมีความยิ่งใหญ่อยู่ภายในตัวเองทั้งหมด แล้วถ้าคุณปรารถนาความสุขในชีวิต ความสงบ ความสุข ความเบิกบานที่แท้จริง คุณจะต้องกลับไปหาเขา คุณจะต้องค้นหาจากภายใน คุณไม่มีทางที่จะค้นภายนอก มองหาภายนอก แล้วเจอสิ่งที่จะเติมเต็มหัวใจคุณได้ ไม่มีทาง วิธีหนึ่งที่คุณจะสามารถใช้ในการเชื่อมต่อกับครูผู้ยิ่งใหญ่ในตัวคุณได้ นั่นก็คือลมหายใจของคุณค่ะ ลมหายใจเป็นสิ่งหนึ่งที่ครูหรือว่าจักรวาล หรือว่าความยิ่งใหญ่ในตัวคุณใช้ในการติดต่อสื่อสารกับคุณ เขาสื่อกับคุณผ่านทางลมหายใจ เขาเชื่อมต่อกับคุณผ่านทางลมหายใจ นี่เลยเป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำไมครูหลายๆท่านถึงสอนให้เรานั่งสมาธิ สอนให้เราฝึกที่จะตามลมหายใจเข้าออกของตัวเอง ถ้าเกิดเราตั้งใจฟังเสียงเขา เราฝึกอยู่กับลมหายใจเข้าออกนั้น จนมันสงบมากพอ คุณจะเกิดความรู้หรือว่าเกิดปัญญาที่คุณไม่มีทางที่จะถามใครได้ หรือคุณจะได้รับคำตอบที่คุณไม่สามารถหาได้จากภายนอกที่ไหนเลย มีที่เดียวที่จะให้คุณได้ นั่นก็คือครูหรือว่าตัวตนอันยิ่งใหญ่ภายในตัวคุณเอง เพราะฉะนั้นความสุขหรือความสงบหรือความเบิกบานที่แท้จริงที่มนุษย์ทุกคนปรารถนาสุดยอด จะสามารถเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อเราเชื่อมต่อกับตัวตนภายในเท่านั้น หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆหลายๆคนที่กำลังมองหามัน ใครที่มองหาก็จะมองเห็น แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ